สวัสดีครับ วันนี้ไม่ได้จะมารีวิวอะไรนะ แค่จะมาเล่าให้ฟังแบบต้นกำเนิดฮะ มีดเล่มแรกของของผมเนี่ยคืออะไร แล้วก็เล่าความรู้สึกสมัยตอนนั้นเป็นยังไงบ้างอะไรเงี้ยครับ แล้วก็พิสูจน์ความคงทนครับว่าจากวันแรกที่ผมได้มีดเล่มนี้มา ซึ่งเป็นมีดเล่มแรกในชีวิตเนี่ย เดินป่าผ่านมาตั้งแต่สิบห้าจนตอนนี้สามสิบสามแล้ว คิดดูแล้วกันสิบแปด สิบแปดปี มีดเล่มนี้ยังอยู่กับผมและสามารถไปทริปได้ อาจจะไม่ได้ใช้งานหนักมากเหมือนสมัยนั้น แต่ว่าก็ยังอยู่กับผมและใช้งานอยู่ได้จริงอย่างทุกวันนี้ อ่ะ งั้นมา มาดูกันเลยครับเป็นไง อ่ะ ชื่อก็บอกนะครับ เกอร์เบอร์ครับ รุ่นอะไรผมตอบไม่ได้แล้วนะ คือผมไม่ทราบแล้วอะ <laughs> คือมันนานมากอะ หาก็หาไม่เจอ ตอนนั้นคือเป็นของขวัญนะ เล่มนี้เป็นของขวัญคุณพ่อให้ เป็นมีดเล่มแรก คือเราเด็กไง ด้วยความที่เราเป็นเด็กก็คือของมีคมเนี่ย เขาก็จะกลัวไม่ค่อยให้เราจับหรืออะไรเท่าไหร่ แต่ว่าเนี่ยผมอยากเดินป่า คือเริ่มจากการแบบผมชอบยิงปืน ผมชอบดาบซามูไร อะไรอย่างเงี้ยครับ เป็นความชอบเด็กๆ แล้วก็แบบอยาก outdoor บ้างแบบ โอ้โห ดู Discovery เยอะฮะ อยากเดินป่า อยากรู้ว่าเป็นยังไง สุดท้ายก็เลย ครั้งแรกที่พ่อพาไปเดินป่า ก่อนพ่อไปพาผมไปเนี่ย ท่านก็เลยซื้อมีดเล่มนี้มาให้ เนี่ย ซื้อจาก Indosport นะฮะ เป็นห้างปืนในกรุงเทพเลยนะฮะ อ่า ดูดีโอสยามนะฮะ เนี่ย เกอร์เบอร์ ราคา สองพัน บาทฮะ สมัยนั้นก็ถือว่ามีราคาอยู่พอสมควรนะ อาจจะไม่ได้แพงแบบมากมาย แต่ก็ถือว่าเป็นมีดดีเนี่ย ดูซองเซิงก็ยังใช้ได้ครับ สีเปลี่ยนบ้างอะไรเปลี่ยนบ้าง คือใช้งานหนักครับ แล้วอย่างที่สองคือ ผมปีห้าสี่ครับ ผมไว้ในตะกร้าที่โรงรถแล้วลืมว่าวางมันไว้ฮะ แช่น้ำครับ พี่น้อง เรียบร้อยครับ สองเดือน ตอนแรกคิดว่าแบบโหยไปแล้ว ไม่ไม่เหลือแล้ว แต่แล้วปาฏิหาริย์ฮะ สนิมไม่ขึ้นใช้ได้ ซองอาจจะแบบเละหน่อยฮะ ตามสภาพแต่ใช้งานได้ครับ เนี่ย สนิมขึ้นตรงสกรูนี่นิดนึง <laughs> แต่ใช้งานได้ครับ คุ้มราคาครับ ใครว่ามีดเกอร์เบอร์แม่งห่วย ผมบอกได้เลย ถ้าเป็นรุ่นผมนี่แม่ง โอ้โห ใช้ได้ ใช้ดีฮะ ใช้ทน ตัวมีดนี่ก็ อ่ะ มาดู เป็น full tang ฮะ สิบกว่าปีก็มี full tang ด้ามจับเนี่ยมันเป็นพลาสติกอะครับ แต่มันเป็นพลาสติกอะไรเนี่ยผมไม่ทราบเหมือนกัน แต่ว่าก็หนึบมือฮะ ไม่ ไม่ ไม่นั่นอะไร แต่ว่าเปียกน้ำก็อาจจะมีแบบลื่นๆบ้างนิดนึง ความยาวเนี่ยประมาณสิบนิ้วฮะ ตัวใบเนี่ย จากจุดตรงนี้ถึงปลายก็คือประมาณ ห้าจุดหนึ่ง ห้าจุดหนึ่ง นิ้ว ความหนาตรงนี้ก็สามนิ้ว สามมิล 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 ขออภัยครับ สามมิลได้ เหล็กเป็น สี่สองศูนย์ ฮะ สี่สองศูนย์ stainless steel เลย เหล็กเดียวของ Gerber เลย แล้วก็นี่ที่สำคัญคือ สมัยนี้อาจจะมีมีด made in China ครับ ของ Gerber อันนี้สมัยก่อนฮะ พอร์ตแลนด์ฮะ ยู เอส เอ นี่ไฮโซขึ้นมาทันทีฮะ ก็ความรู้สึกจับมีดก็ไม่อะไรหรอกครับ มันก็ใช้ได้ครับ ขูดเยื่อไม้ ทำเป็นฟืน ตัดไม้เล็กๆก็ได้ เพราะว่าเนี่ยมีร่องจับให้ถนัด มีร่องตรงนี้ก็อีก อ่า แถมทำอย่างเงี้ยนะฮะ เวลาตัดไม้ผมใช้อย่างเงี้ย แล้วเขย่า ตัดตัดตัด ก็ทำได้ครับ ส่วนเรื่องความคมไม่ต้องห่วงครับ คมกริบ ทื่อเมื่อไหร่ รับแป๊บเดียวก็คมฮะ คือเหมาะกับไม้บ้านเราด้วยซ้ำครับ ผมรู้สึกนะ คือรีวิวเมืองนอก เห็นแต่ หนึ่งศูนย์เก้าห้า เขาใช้กันเยอะ ผมไปวัดลองเอา เอส ซี เลยนะ ถ้าในขนาดเท่ากันนะ เอส ซี สี่ ผมมากินเนื้อไม้สู้ สู้มีด Gerber ไม่ได้นะ รู้ไหมครับ อันนี้เป็นความรู้สึกส่วนตัวนะครับ คนอื่นอาจจะแบบ ลองใช้ ไปลองฮะ ผมรู้สึกมันจริงๆนะ ผมขูดเนื้อไม้ทำอะไรรู้สึกว่าแบบ มัน มัน มันลื่นกว่าเยอะ แต่ก็ไม่ใช่ว่า เอส ซี ไม่ดี คือมันดี มันก็นี่มันแต่ว่าอาจจะคล่องมือนี้หรือเปล่า ผมก็ไม่แน่ใจ แต่แค่รู้สึกว่ามัน มันดีกว่า ส่วนซอง ก็ไนลอนไหมก็ไม่รู้ฮะ แต่เป็นซองผ้าเนี่ยฮะ กระดุมล็อกก็เป็นแบบนี้ เป็นผ้ายึดอย่างดีเลย เย็บดีมากครับ สีเปลี่ยนไปบ้างตามกาลเวลาและน้ำที่โดนแช่มานะฮะ ชุ่มฉ่ำอุราเลยฮะ นี่ Gerber รุ่นเก่า ตา Gerber รุ่นเก่า นี่สิบกว่าปีที่แล้ว Made in ยู เอส เอ หมด ทั้งอัน เย็บเย็บอย่างดีนะฮะ ก็เป็นความทรงจำนะฮะ การละครั้งหนึ่ง ได้เดินป่า ได้ทำอะไรที่ชอบ แล้วก็จนมาเป็นผมทุกวันนี้ฮะ อาจจะมีแบบช่วงวัยรุ่นไปทำอย่างอื่นบ้างอะไรบ้าง แต่ก็ สุดท้ายก็กลับมาเหมือนเดิมฮะ เป็นความชอบส่วนตัวของเรา ยังไงก็ไม่ได้ทิ้งมันไปไหนฮะ ส่วนมีดเล่มนี้ก็ไม่ต้องไปหาซื้อหรืออะไรนะฮะ ผมไม่ ผมคิดว่าคงหาไม่เจอนะฮะ ไม่มี ถ้าเป็นรุ่นใหม่อาจจะมีคล้ายๆ แต่ว่าเหมือนนี้ไหมก็คง คิดว่าไม่น่าอาจจะดีขึ้นกว่าเดิมด้วยซ้ำนะครับ ผมคิดว่านะ ไม่ได้ว่าอะไร แต่ว่า ก็แค่ มารีวิวให้ดูครับ มีดเล่มแรกความเป็นมานะไม่มีเล่ม ไม่ได้มีดเล่มนี้นี่อาจจะไม่ได้ มีผมทุกวันนี้เลยนะ เพราะคือถ้าไม่ได้มีมีดเล่มนี้ก็คือยังไม่ได้เดินป่า ไม่ได้เดินป่าอาจจะไปทำอะไรแล้วก็ไม่รู้ <laughs> เนี่ยนะฮะ ความหนาความอะไรทรงมีดอะ drop point คิดดูเลยอาจจะ แนวแนวดูเหมือน Trail Master หน่อย แต่ก็ เออ มันก็ใช้ได้ฮะ ไม่มีตรงนี้มัน ลื่นๆหน่อยอะไรหน่อยก็ ตามภาษาสมัยก่อนนวัตกรรมไม่มี ส่วนในไทยเองมีดต่างชาติก็หาได้น้อยฮะ สมัยก่อนซื้อทีถ้าไม่นำเข้ามาเองนี่ ร้านปืนฮะ ไม่ก็ร้านมีดตีมีดเองฮะอารันยิก ซึ่งผมคิดว่า ดูจากการตีมีดอารันยิกสมัยสักเกือบยี่สิบปีแล้ว ผมไม่แนะนำให้ซื้อเลยฮะ มันเป็นมีดที่ไว้ทำครัวได้แต่เดินป่าผมว่า เออไม่ไหวแล้วฮะ มีดพื้นบ้านเราสมัยนั้น ใช้งานได้แป๊บๆฮะ มันพัง อันเนี้ยใช้ได้ทุกอย่างฮะ ถ้าชอบก็แล้วแต่นะ แต่ผมคิดว่า เนี่ย เป็นสิบปีอะสิบเกือบยี่สิบปีอะฮะ มันยังอยู่เลย แล้วผมก็คิดว่าคงพกมันออกทริปไปไหนมาไหนตลอดฮะ บางคนอาจจะ บอกว่ามันไม่ใช่ tougher steel มันไม่นั่นไม่ มีดอยู่ที่คนใช้ฮะ ไม่ได้อยู่ที่ตัวมีดเป็นเหล็กดีแค่ไหน หรือว่า มีดห่วยขนาดไหนฮะ skill ล้วนๆฮะ เราใช้เป็นมันก็ให้คุณฮะ เราใช้ไม่เป็นมันก็เหมือนแท่งเหล็กแท่งหนึ่งฮะ การเดินป่าอยู่ที่อยู่ที่ skill ของคนนะฮะ ว่าเราเตรียมพร้อมไปขนาดไหน ไม่ใช่อุปกรณ์ดีแค่ไหนอย่างเดียวนะฮะ ผมมาถึงขนาดนี้ได้ผมบอกได้เลยว่า skill ของคนสำคัญกว่าอุปกรณ์นะ และอุปกรณ์ควรสัมพันธ์กับความสามารถเรา และช่วยเบาแรงเราได้เยอะที่สุด เนี่ยนะครับ มีดเกอร์เบอร์ <laughs> ก็ ยังไงก็ขอบคุณที่รับชมนะครับ ส่วนคลิปหน้าจะเป็นอะไรรอติดตามชมกันละกัน วันนี้ยังไงขอบคุณมากนะครับผม สวัสดีครับ